สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดกันต่ออีกทีหนึ่งนะสำหรับ การที่ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัดสินคนที่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ย อย่างยกตัวอย่างก็เรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะ ที่บอกว่า เนี่ยเหมารวมกระเทยทั้งหมดว่าเป็นแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะ มาให้ ร่วมแบบพูดคุยกับเราก็คือคุณรถโฟค่ะ เพื่อนสนิทนัตตี้เองนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้หญิงเหรอคะ
ค่ะ เป็นตุ๊ดค่ะ
อ่าค่ะ คิดยังไงกับการตัดสินคนอื่นที่ภายนอก
คิดว่าแย่ค่ะ
อือฮึ
แย่มาก คือจริงๆแล้วนะคะ การตัดสินคนที่ภายนอกเนี่ยเออมันไม่ดีอ่ะ คือควรจะแบบว่า ควรที่จะรู้จักเขาจริงๆก่อนแล้วค่อยตัดสิน คนเรามีสิทธิ์คิดได้ค่ะ แต่ควรจะคิดในทางที่ดีมากกว่า และชีวิตของเราก็จะดีนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ถ้าคิดแย่ก็ชีวิตก็จะแย่จ้ะ
จริงไหมคะที่แบบว่าหลายต่างเพศก็ต่างมีแบบคนหลายประเภทอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องแบบกระเทยจะต้องเฮี้ยทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ เอาจริงๆป่ะทุกวันเนี้ยผู้ชายแท้ชายจริงหญิงแท้บางคนน่ะเหี้ยกว่ากระเทยเหี้ยกว่าตุ๊ดอีกเอาจริงๆเอาดีๆไม่ได้พาดพิงนะคะอันนี้พูดถึงโดยรวมนะคะคือมันมีอยู่จริงๆแล้วตุ๊ดกระเทยทอมดี้เก้งกวางบางชะนีทุกคนล้วนแต่มีคนดีทั้งนั้นค่ะอย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะคะ
แต่เราไม่ได้พาดพิงใครนะคะ 10 10 10ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ไม่มีกาโวนะคะ
ค่ะฝากไอ้นี่ด้วยฝากอะไรนะ ฝาก Socialcam ของรถโฟกด้วยไปดูได้มีคลิป
Socialcam เดี๋ยวจะแท็กในนี้แท็กในนี้
เด็ด คลิปเด็ดเต้นหน้าตู้ ATM
มีนัตตี้ด้วยนะคะโอเคค่ะยังไงขอบคุณมากนะ แล้วก็รบกวน ช่วยเปลี่ยนทัศนคติการมองสาวประเภทสองการมองเพศที่สามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เหม็น